เยี่ยมเลย
ต้องสต็อกครับเพราะว่าเนื่องจากเขามีเขาต้องการเมื่อไหร่
ครับ เราค่อยสั่งเอา
ค่อยเอาค่อยไป ซื้อเข้ามาแล้วก็
โอ้
ขายออกไป
โอ้โห
ก็ประมาณนี้ครับ
เยี่ยมมากเลยครับคุณโกเมศครับ
ส่วนทางด้านลูกค้าก็อยากฝากไปนิดนึงว่า
ครับ
พื้นที่เนี้ยประเทศไทยเราก็ พื้นที่ ไม่ได้กว้างใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้คิดว่าทุกจังหวัดเนี่ย
ครับ ครับ
คนไม่ว่าคนในกรุงเทพคนอยู่ทางภาคใต้คนอยู่ภาคเหนือภาคอีสานอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะมองที่กรุงเทพเพราะว่าเขาคิดว่ากรุงเทพคือศูนย์กลางกรุงเทพต้องถูกที่สุด
อืม อืม
จริงๆแล้วคนต่างจังหวัดก็สามารถขายถูกได้ถ้าคนต่างจังหวัดเข้าใจ ที่จะ บริหารในเรื่องของต้นทุนให้มันต่ำได้เราก็สามารถขายของถูกได้เพราะอย่าลืมนะครับต้นทุนเดียวกัน
อืม ครับ
ทั่วประเทศเพราะนั้นราคาขายทุกคนก็สามารถที่จะ
ครับผม
ขายได้ในราคาที่
ครับ
ตัวเอง ทำต้นทุนได้ต่ำจะขายได้ต่ำเพราะนั้นทำให้คนซื้อเขาซื้อได้ราคาถูกครับ
โอเคครับ ครับคุณโกเมศโอ้โหเยี่ยมมากเลยครับฉะนั้นคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับอย่านั่งดูแล้วมัวแต่อึ้งนะครับโอ้โหอยู่ต่างจังหวัดทำขนาดนี้ได้เลยเหรอนะครับคุณเอาความอึ้งคุณกลับมาถามตัวคุณเองครับว่าเราจะทำอย่างนี้ได้บ้างไหม นะครับฉะนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องขอขอบคุณคุณโกเมศนะครับคุณนันทเกษมด้วยนะครับที่อุตส่าห์โฟนอินแล้วก็มาให้ความรู้ในวันนี้ด้วยนะครับขอขอบคุณคุณโกเมศด้วยนะครับ ครับผมคุณโกเมศขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดีคุณภาวุฒิครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมครับสำหรับคำถามในวันนี้นะครับ เราจะมาแจกกันนะครับถ้าเกิดคุณตอบคำถามนี้แต่ก่อนอื่นไปคำถามผมชวนนิดนึงครับว่าเทคนิคนะครับในการลงโฆษณาในเว็บไซต์ในโลกออนไลน์ยังไงให้ได้ผลมากที่สุดนะครับอย่างแรกครับ1คุณต้องรู้กลุ่มเป้าหมายก่อนครับว่ากลุ่มเป้าหมายคุณเป็นใครครับอันที่2ครับคุณต้องเลือกเว็บไซต์คุณให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายครับว่าเว็บไซต์ที่คุณไปลงโฆษณานั้นกลุ่มเป้าหมายคุณอยู่ครับอันที่3ครับเรื่องรูปแบบโฆษณาของคุณครับว่าก็ต้องเป็นรูปแบบโฆษณาหนึ่งที่ตรงใจลูกค้าและพูดในสิ่งที่ลูกค้าอยากฟังไม่ใช่พูดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดนะครับนี่คือ3เทคนิคครับที่คุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการเพิ่มยอดคนเข้าเว็บไซต์และก็เพิ่มยอดคนยอดขายกับธุรกิจคุณได้นะครับ ทีนี้เรามาดูคำถามกันนะครับ คำถามผมก็คือ อะไรครับ คือเทคนิค ที่คุณสามารถ เพิ่มให้คนเข้ามาที่เว็บไซต์หรือให้โฆษณาคุณได้ผลได้ครับ ง่ายไหมมันคือไอ้3ข้อเมื่อกี้แหละจำได้ไหมเอ่ยนะครับบางคนอัดเทปไว้กดกลับไปดูเลยนะครับว่ามีหรือเปล่านะครับ ตอบกลับเข้ามานะครับแล้วก็ส่งคำตอบคุณเข้ามานะครับว่า เทคนิคอะไรนะครับที่การลงโฆษณา ใน3ข้อที่ผมพูดไปเอามาข้อเดียวก็พอส่งมาข้อเดียวครับว่า ข้อไหนเทคนิคไหนเป็นสิ่งที่ทำให้คุณสามารถเพิ่มยอดคนเข้าเว็บไซต์คุณได้นะครับจากนั้นนะครับคุณส่งอีเมลเข้ามาที่นะครับ i นะครับ innovation@hotmail.com i-innovation@hotmail.com นะครับส่งเข้ามาที่อีเมลนี้นะครับ2ท่านแรกที่ส่งเข้ามานะครับรับไปเลยครับเว็บไซต์ e-commerce ฟรีๆนะครับมูลค่าประมาณ 4,000 บาทนะครับแต่ละคนไปเลยนะครับคุณสามารถเอาไปเปิดธุรกิจของคุณค้าขายได้อย่างคุณโกเมศที่เราสัมภาษณ์กันเมื่อกี้เลยนะครับคนต่างจังหวัดแนะนำนะครับรีบโทรเข้ามาเลยครับรีบส่งอีเมลเข้ามาเลยนะครับเข้ามาร่วมรายการใครไม่มีอินเทอร์เน็ตที่บ้านใครไม่มีคอมพิวเตอร์บอกลูกบอกหลานวิ่งไปอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ส่งเข้ามาร่วมรายการเลยนะครับ และอีก3ท่านนะครับเรามีหนังสือนะครับรวยทางลัดกับ taraddotcom ในการเริ่มต้นธุรกิจอีคอมเมิร์ซกับ taraddotcom แจกฟรีๆให้คุณเลยนะครับ3ท่านนะครับ เพียงแค่ส่งคำถามส่งคำตอบคุณเข้ามานะครับฉะนั้นวันนี้อย่าให้โอกาสของคุณหลุดลอยไปนะครับตัวนี้เรามีครบเลยนะครับเรามีความรู้ให้กับคุณนะครับและก็เรามีเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซมาแจกให้คุณด้วยนะครับที่เหลือ ขึ้นอยู่กับคุณแล้วครับว่าคุณจะทำมันหรือเปล่านะครับ
ช่วง Inno Solution สนับสนุนโดย